เดี๋ยวถามท่านผอ.พิชัยเรื่องเกี่ยวกับว่า เอ่ออยู่ๆมีความเป็นมายังไงที่ <coughs> พระองค์หญิงอาชีพเพมวังชุกแห่งกษัตริย์แห่งเมืองภูฏานเนี่ยเสด็จมาที่ชัยบุรีถึงสามครั้งเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
คือคือคือแต่ก่อนผมไม่ทราบนะ ภายหลังทราบท่านท่านป่วยไม่สบายมารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพมั้ง พอท่าน สลบไปเขาใช้ยา ท่านก็ฝันเห็น สิ่งก่อสร้าง อันหนึ่งขึ้นมา ท่านก็เล่าให้พวกบริวารทุกคนฟัง ฝันถึงพระธาตุพนม
อืม
ท่านมาเมื่อท่านขี่นาคมาท่านบอกความฝันมามันก็ขี่นาคมา
อืม
สุดท้ายเขาก็มาจำอะไรมาทำบำเพ็ญภาวนาที่วัด มาทำมันพร้อมกันว่าอาจารย์ องค์ยิ่งใหญ่มาเอามามาบอก ท่านมาชุรีมาเยี่ยมผม
อืม
พอมันติดใจว่าเป็นการที่ต้อนรับแบบกันเองนะ
ครับผม
ก็มันก็ทำ พอครั้งสองก็มาวางศิลามงคล
ครับผม
ห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง
ห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
เอ่อท่านเสด็จสาม
มีมันมีภาพมีวันที่แล้วมัน
ท่านเสด็จมาสามปีซ้อนเลยปลูกต้นไม้ไว้เป็นที่ระลึกอีก
ปีแรก
<laughs> อ่า
เอ้ยผมเอาตอนนั้นต้นพิกุลอ่ะ
ท่านพี่กุล
เอานั่นแหละเออท่านนั้น
ครับผมอ่าเดี๋ยว
เป็นต้นแรกของวงภูฏานญี่ปุ่นในเมืองไทยเด้อ
อ่า
ต้นแรกนะ
ต้นไม้แห่งแห่ง
ต้นแรก
แห่งราชวงศ์ภูฏาน
ที่ปลูกในเมืองไทยนะ
ในเมืองในในเมืองไทยปลูกที่ชัยบุรี
เพราะว่าร่างเขาพูดในถามองค์บอก the first อะไรนะพวกเรา
อ่าครับท่านดีใจมาก
โอ้โหแล้วก็
<laughs>
ปีสองก็มาใส่ผืนรดน้ำ
อืม
ที่มาวางศิลามงคลนะ
ครับผม
ชาวพญานาค
ครับ
ปีสามเราใช้ผ้าแดงปู
ครับ
ก็ท่านเป็นพราหมณ์ส่วนนี้
ครับผม
มันมีมีหมดเลยผมมีหมดเลยครับ
<laughs> เรื่อง เออครับ ที่ต้องมาฟื้นความหลังกันนี่เพราะว่าเราไม่อยากให้ประวัติศาสตร์มันไอ คือของเก่าไม่เล่าก็ลืมเลยเนาะหรือหรือถ้าเล่าก็เล่าผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
อีกอย่างผมผมไม่สบายเลยไม่อยากพูดชัดเลย
ครับผมครับผม นี่ท่านก็ยัง ให้ความสำคัญกับเมืองนี้อยู่เนาะ
โอ้
ถึงบอกว่า เราถึงจะมีโครงการ สร้างพญามังกร คือพญานาคภูฏานนะ
ครับ
แล้วก็พญานาคไทย
ใช่เลย
สองสององค์คู่กัน มันก็จะตรงกับความคิดของท่านผู้ว่าเห็นบอกว่าจะเน้นเรื่อง ตั้งแต่นครพนมมาเนาะ ให้ให้มี ให้มีแหล่งท่องเที่ยวทางด้านนี้
รู้สึกเขาจะเอาโชคชัยเป็นจุดจุดที่จุดที่สำคัญ
อืมอืมครับ
เพราะคนนี้อ่ะในอำเภอบอกเอาเลยพี่
ท่านนายอำเภอก็
นั่งคุยกันโรงแรมเลย
โอโอเคเนาะ
โอเค
ท่านนายอำเภอเห็นด้วยเออดีมากเลย มันก็มีมี เอ่อ มีการสร้างพัฒนาไปก็มีลดลงบ้างนะก็ขึ้นมาบ้างนะ เออมันก็
มีแต่ขึ้นนะไม่ลดลดขึ้นนะ
ยังยังไม่ยังไม่เคยลดเลย
ขึ้นตลอดฮะ
เออขึ้นตลอดอืมอืมอืม ทำมาจนถึงป่านนี้แล้วนี่ ตั้งแต่สองพันห้าร้อย หกสองนี่ทำ
หกหกสองนี่คือลง มันมีเงินงบมาลงเลย
อ่า อ่าแต่ว่าจริงๆมันเริ่มตั้งแต่สี่เก้า
คิดสี่เก้า
เริ่มเริ่มคิดสี่เก้า
ห้าหนึ่งผมเกษียณผมก็เริ่มเขียนโครงการแล้วเตรียมความเตรียมหลักฐานเดินทางไป
อ่า
หา
ติดต่อประสานหาข้อมูล
ติดต่อถามว่าใครอะไรหาข้อมูลทุกอย่าง
อืม
คนสามปีหาข้อมูลสามปีนะ
เสร็จแล้วก็เริ่ม หกหนึ่งหกสองหกสองเนาะ
เริ่มส่ง
หกสอง
หกสองเงินลงมาเลยหกสอง
อืมหกหนึ่งเริ่มสตาร์ท
ครับ
เอ่อหกสองก็มีเงินลงมา ก็ทำทำให้เราเห็นเป็นเมืองชัยบุรีทุกวันนี้แหละ
ครับ
มีอย่างอื่นไหมที่ท่านผอ.พิชัยคิดว่า นอกเหนือจากที่เล่ามาเนี่ยมีอย่างอื่นไหมในใจ อยากจะเห็นนอกเหนือจากที่วางแผนไว้นะ
อยากมันมันมันเป็นแนวคิดที่อาจจะจับต้องไม่ได้นะ ก็คืออยากให้ทุกคนร่วมช่วยกัน
อืม
เพราะผมบอกว่ามีคนถามบอกอาจารย์ ทำเพื่ออะไรบอก กูทำเพื่อที่เกิดผมบอก
อืม
คนเนี่ยทุกคนต้องคิดถึงพ่อแม่บิดามารดาโบราณว่า ต้องทำเพื่อแผ่นดินเกิดทำความดีเพื่อทำแผ่นดินเกิด
อืม
สังเกตปูเสียงยืนนะยืน มือซ้ายชี้ไหม
อ่ารูปปั้นของ
แผ่นดินนี้กูเคยสร้างมา พวกมึงต้องรักษาและสืบพัฒนาผมโอ้โห
ท่านท่านชี้ลงพื้นดินนะ
ก็ท่านมายืนอยู่นี่ผมฝันอ่ะ
ในในฝันนั้น
ในฝันคือผมผมฝันในปู่ครั้งเดียวในชีวิต
อ่า
บอกเฮ้ย กูจะมึงมึง ทำไมมึงพัฒนาบ้านมึงเลย บอกปู่เส้นผมร้องแม่ผม อะไรไหม
อืม
คนหนึ่ง โอ้โห
อืม ท่านชี้มือลงพื้นแผ่นดิน แล้วสั่งว่า
แผ่นดินนี้กูเคยสร้างเคยมึงต้องรักษาทำต่อ
อืม
ผมยืนอยู่โอ้เสียผมร้องไห้เลย กลัวมากกลัว
ตกใจตื่นเลย
ต้องเงียบ โอ้โหยืนโอ้โหเหี้ยมหน้าหน้าเหี้ยมมาก
อืม ดุเลยพอคอนเถอะ
โอ้โห
อืม
สูงเกินหลังคาปู่เสียร่างสูงใหญ่มาก
ท่านท่านมาองค์เดียวใช่ไหม ในฝันที่เห็นในฝัน
ในฝันอ่ะมาตั้งเกือบสิบกว่าคนแต่ชาวบ้านกระจายไปนู่น
อ๋อ
เพราะวังโยนวังเก่าอยู่บ้านอ่ะนู่นนะ ยืน
อ๋อ
มายืนหันหน้ามาหากูเฮ้ยชี้
อืม
กูตกกูร้องไห้
ถ้าถ้าการพัฒนา เมืองชัยบุรีเนี่ยไม่มี เรื่องของวิญญาณเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบรรพชน
ครับ
มาช่วยกำกับดูแลนี่ท่านผอ.คิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อืม
มันมีผู้รู้อะไรของผมอาจารย์ สิ่งที่อาจารย์ทำมันมันใช่อาจารย์จะมันต้องมีอะไรสักอย่างมาช่วยโอ้ใช่ คือคิดจะทำอะไรมันทำได้อาจารย์
อืม อืม
เช่นผมเช่นมันข้าการผู้ใหญ่บางคนว่าจะไม่ให้สร้างผู้เสียไหม ในใบใบอะไรอริยะของสมบัติ ผมปั๊บปั๊บมาเลยทำเลย
อืมพอติดพอติดต่อประสานไปปุ๊บ
ทุก ปั๊บเข้าทำมาเลย
อ่า
ย้อนหลังห้าทำหมดครับ
มีมีคนมาดูแลมาช่วยเหลือราชการไม่มี
เขาบอก บอกอาจารย์ทำเลยบอก
อืม อืมอืม
ดินไฟฟ้าอยากได้นะ ขอซื้อ ไม่มีตังค์ครับ ไม่ต้องซื้อเลยยกให้เลย
อ่า ก็เป็นเป็น
ผมเป็นคนแรกของเมืองที่ได้ไฟฟ้าฟรีนะครับ
ของประเทศไทย
ครับ
ที่ราชการ
ที่ที่ได้ฟรีฮะจากไฟฟ้า
การไฟฟ้าให้
ผู้ว่างงเอ้าได้ไงอย่างรอผู้ว่าฟัง
อืม อืม อืม